5 วิธีถนอมสายตาเมื่อคุณจ้องมือถือหรือแท็บเล็ตเป็นเวลานานเสี่ยงตาบอดได้เลยนะคะ คุณคะ เพราะเรามีเพียงแค่ตาเดียว เราจะทำยังไงให้ตาของเราอยู่กับเราไปได้นานๆ ไม่ว่าจะเป็นการจ้องคอมดู YouTube เล่น LINE ท่องโซเชียลทั้งวัน ก็อาจจะเป็นผลเสียกับตาของเราได้ทำให้จอประสาทตาของเราเสื่อมลงตามอายุของเราทุกปี หรือจะเสื่อม เร็วมากกว่า เพราะว่าเราใช้งานหนักจนเกินไป วันนี้สอนมี 5 วิธีที่จะบำรุงสายตาของเรา ลดอาการเมื่อยล้าตาของเราไม่ให้เสื่อม ก่อนวัยด้วยนะคะ วิธีแรกคือ หลีกเลี่ยงการใช้หน้าจอ ในที่มืดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ม่านตาของเราขยายแล้วก็รู้สึกแสบตาระคายคันตาอาจจะทำให้ตาแดงได้ เลยนะคะ วิธีที่2คือพักสายตาทุก 30 นาที มองทอดยาวออกไปมองหาพื้นที่สีเขียว มันจะทำให้ตาของเรารู้สึกสบายตา เทคนิคที่3คือ ใช้แว่นกรองแสง แว่นกรองแสงตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ตาของเราไม่เมื่อยล้าด้วย แล้วก็ไม่ทำให้เรา ม่านตาขยายด้วยนะคะ วิธีที่4คือ ปรับความสว่างของหน้าจอไม่ให้จ้าจนเกินไป จนเรารู้สึกแต่ แสบตาได้นะคะทำให้ หน้าจอสว่างความสว่างพอดี รู้สึกว่าเราดูแล้วสบายตา ข้อ 5 กระพริบตาบ่อยๆ เพื่อที่จะลดอาการตาแห้งนะคะ ถ้าเราไม่กระพริบตาเลย มันจะทำให้ตาของเราแห้ง แล้วก็รู้สึกที่จะอยากเกายิ่งส่งผลเสียให้กับดวงตาของเราได้ เทคนิคง่ายๆ 5 เทคนิคนี้เพื่อนๆนำไปใช้กันดูนะคะ ทำให้ตาของเรารู้สึกไม่เมื่อยล้า รู้สึกผ่อนคลายได้บ้าง สนใจสาระดีๆ หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ แบ่งปันเพื่อแชร์ออกไปเพื่อให้คนที่เรารักได้รู้ ได้รักษาดวงตาของเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่เพจนมผึ้งShopนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ